เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสักยมุนีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์จากนั้นประธานพระวโรกาสให้คณะกรรมการบริหารและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์กราบทูลรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิแล้วประทานถ้วยรางวัลแก่นักเรียนและประชาชนที่ชนะเลิศการประกวดกวีนิพนธ์กับประทานพระวโรกาสให้ไวยาวัจกรเฝ้าและประทานดอกผลเงินทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์เพื่อนำไปบูรณะพระอารามและนำไปใช้ในกิจกรรมอื่นๆของวัด ต่อจากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารหลวงไปทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์แล้วทรงเป็นประธานถวายผ้าป่าของมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์โดยรายได้จะนำสมทบทุนมูลนิธิเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่พระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะและเครื่องทองน้อยที่หน้าพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิพระสงฆ์ยี่สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศประทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมและทรงจุดเครื่องทองน้อยที่หน้าพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรม พระธรรมรัตนดิลกวัดสุทัศน์เทพวราราม ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จิตตทันตคถา คือจิตที่ฝึกฝนอบรมแล้ว จบแล้วทรงประเคนเครื่องไทยธรรมบูชากันเทศ และทรงทอดผ้าไตร ยี่สิบเอ็ด ไตร พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก